วันนี้นะครับช่วงเวลาประมาณบ่าย 1:30นะครับผมเราเจอกันที่บรรยากาศสดๆที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับวันนี้ ช่วงบ่ายนะครับปิดการขายอีกหนึ่งแปลงนะครับเนื้อที่1ไร่55ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านโคกน้อยนะครับ ตำบล สายอนะครับอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมครับก็วันนี้นะครับก็มาแสดงความยินดีกับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับในการปิดการขายที่ดินนะครับ1ไร่55ตารางวานะครับชุมชนบ้านโคกน้อยนะครับ ตำบลสายออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับต้องขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้ น้องแหม่มแล้วก็ NW Real Estate 78 ดูแลนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีวันหนึ่งนะครับโอนแปลงที่2นะครับช่วงบ่ายนะครับ บรรยากาศสดๆที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับวันนี้ก็แดดจ้านิดนึงนะครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยฝนตกหน่อยนะครับแต่ตอนนี้ก็มีแดดออกนะครับแต่ไม่ทราบว่าช่วงเย็นนี้อาจจะมีฝนนะครับผม ก็ขอบพระคุณทางลูกค้าผู้ซื้อด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าผู้ขายด้วยนะครับที่ให้เราดูแลตั้งแต่การทำการตลาดนะครับจนถึงวันโอนในวันนี้นะครับวันนี้ปิดการขายอย่างเป็นทางการนะครับแปลงนี้นะครับติดกับ แปลงที่โอนเมื่อวานนะครับลูกค้าผู้ซื้อท่านเดิมนะครับก็ สนใจในแปลงที่ดิน5ไร่55ตารางวานะครับแล้วก็ นัดโอนเลยนะครับไปดูที่ดินมาเมื่อช่วง ประมาณสัก10โมงนะครับ10โมง11โมงเนี่ยครับก็ โอนเลยนะครับสนใจโอนเลยนะขอบพระคุณมากๆนะครับที่ไว้วางใจให้น้องแหม่มแล้วก็ NW Real Estate 78 นะครับดูแลนะครับผม วันนี้นะครับหากตอบแชทหรือตอบลูกค้าล่าช้าอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ติดภารกิจนะครับในการโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับผม หนึ่งแปลงที่สำนักงานที่ดินจังหวัดนครราชสีมาสาขาโนนไทยนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับลูกค้าผู้ซื้อและลูกค้าผู้ขายนะครับที่ให้โอกาสนะครับเราดูแลตั้งแต่ต้นจนถึงวันโอนในวันนี้นะครับสำหรับที่ดินในทำเลแบบนี้เรายังมีอยู่นะครับหากท่านผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะ โทรสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 063-841-2188 นะครับหรือว่าแอดไลน์ ID มาพูดคุยกันได้นะครับที่เบอร์เดียวกันครับเบอร์ 063-841-2188 นะครับแล้วก็
ขอเชิญหมายเลข
ฝากติดตามช่อง
2
YouTube ช่องทางหลักเราด้วยนะครับชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 นะครับผม
0 2 8 ที่ช่องบริการ
ช่อง YouTube ช่องหลักเรานะครับชื่อช่องว่า
2
NW Real Estate 78 แล้วก็
ค่ะ
ช่อง Facebook Fanpage นะครับขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับสำหรับคลิปนี้ผมและน้องแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์วันไหนค่ะ ประมาณ